สิบอก
ให้สิมากดยามนี่
อย่าเอาอย่าเอาเดี๋ยวคอยจะบอกว่าเสียงเสียงอะไร
ข่อยก็ ข่อยก็ว่าเอ้าเขาว่าห้องนั้นอาถรรพ์บ่
เยอะเยอะ
ข่อยนอน
เสียงตัวได้ยัง
ฮะ
ว้า
มันทะลุบ่บ่เคยเข้าห้องโรงแรมหรือว่าบ้านพักหรือว่าอิหยังที่แบบว่าเสียงทะลุออกมา
โอ้ยอย่าหัวเลย
โอ้ยคือว่าเข้าโรงแรมก็รู้อยู่ว่า เตียงนอนเตียงนอนเขาก็
เสียงหัวเสียงหัวใด
ข่อยมาลุกมาส่องเบิ่งว่า
ผีหลอกเจ้าถือผีหลอกแล้ว อืมโทษทานเจ้านอนก่อนข่อย
ข่อยกินน้ำก็แค่แค่แค่ เสียงกบเสียงไก่มีเบิด มันลงมากิน <laughs> โอ้ยว่ะ บ่สิช่วย บ่สิปลุกเพิ่นก็เจ้าก็นอน
ยังก็เสียงยังก็เสียงกลมเสียง
เสียงไก่ก็ ขันเอิกเอิกอยู่อะ
โอ้ยอย่าหัวเลย
บ่แม่นละเมอเสียงเจ้าของบ่จักส่ง
บ่ห้องอันนี้ต้องอาถรรพ์เนาะ
ห้องเลยบ่
อีหลีแหละ
คอยว่าบ่ บ่แม่นเสียงคนแล้วนะ
อยากหัวเลย
ข่อยก็ไปนอนทั่วทั่วประเทศนั้นอ่าไทยประเทศลาวอยู่
มามาถ่ายคลิปก่อนถ่ายคลิปก่อนเดี๋ยวเดี๋ยว
เจ้าเจ้าน่ะก็มักมาจอบฟังคนเสียงคนฮ้อง
เดี๋ยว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 จะว่าใหม่ดูห้องห้องคือเดี๋ยวนอนกันเป็นอะไรก็
ห้องเฮานอนมื้อนี่มันอาถรรพ์เสียงโกดอะขำห้องว่า เขาก็ว่าเอาคือโกดแท้ว่าสิได้นอนบ่ว่าซั่น
เออแล้วมันเป็นอะไรมันมีเสียงยังไงเมื่อคืน
เออ หลังจากโกนโกนก็บักโดนตัวได้ชั่วโมง บัดนี้แล้วข้อยลุกไปกินน้ำเนาะมื้อคืนน่ะปกติเฮาสิตอนเฮารู้จักว่ายามมื้อเช้าเด้สี่โมงเฮาสิลุก
อ่าฮะ
เฮาเคยลุกตอนสี่โมง
โดย
ลุกสี่โมงมากินน้ำจอกที่หนึ่งก็ได้ยินเสียงไก่ขันในห้อง <laughs> บ่จักเสียงไก่บ่จักเสียงอิหยัง แค่แค่บ่แนมเบิ่งน้องคำหลาบักก็นอนอยู่ หักเลยมันเสียงมันมาแต่ไสเมื่อคืนนี่ เออเสียงขับในห้องน่ะกินอีกเทื่อที่สองก็เสียงแค่แล้วก็เสียงไก่ขันอยู่ โอ้หรือว่าไก่อยู่กรุงเทพมีบ่
ก็เจ้ามาแล้วนอน
เออหรือว่า
โอ้ยซอยก็
ไอ้ลี
เสียงก้นอะแห้งบ่
แฮง
มันทะลุมันใส่
สงสัยทะลุห้องข้างไปเบิ่งเจ้าก็คือบ่แม่นช่องเบิ่งก็คือว่าบ่ได้แม่นเสียงน้องคำลาซั่น
เออฮะ
เสียงโกนบักแฮงๆบักดังๆอะไร
บ่ตื่นมาแล้วก็เลยเครียดนำเสียงก้นได้ยินเสียงก้นเสียงกบเสียงไก่
เออตอนข่อยข่อยนอนที่แรกข่อยนอนแล้วข่อยข่อยฝันแล้วข่อย
โอ้ตาย โอ้ย
สะดุ้งตื่นเลยมามาหูเมื่อมีแต่เสียงโกนอยู่ก็ก็ก็เอ้าคือนอนแฮงแท้ว่าซั่นเดะ
จบฉันนะ เดี๋ยวค่อยสิเลย
เป็นหยัง
เออเดี๋ยวสิ
ห้องข้างคือข่อยนอนหรือว่าเจ้าเห็นผี
ผีหลอกเจ้า
ก็ข่อยหัวคำข่อยหัวประโยคนี้ของเจ้าอะ
ฮะ เอ้า
คือนอนแรงแท้เพิ่นว่า
อืม ข้อยว่าข่อยส่องเบิ่งส่องเถื่อกะคำลาแต่เก่าแล้วคือบ่ได้โกนปานนี้ว่ะ
เออ
เออหรือว่าเมื่อยแฮงเมื่อยแฮงก็บ่น่าสิปานนี้เดะ
คือนอนแรงแท้
โกนแฮงแฮงห้องข้างๆนั่น ทะลุออกมา
คือนอนแรงแท้
พระเจ้าจอร์จมานอนอยู่โรงแรมหรูหราประเทศไทยเขาว่าเสียงโกนทะลุห้อง
เอาใหม่ดู
เขาเกิดว่าเขามีหยังกันมันสิบ่ทะลุมาฮอดนี่บ่ แค่เสียงโกนพระเจ้าเอ้ยบ่เคยนอนห้องนอนในประเทศไทย
เออ
ทะลุลาว่าเสียงโกนทะลุ ครั้งแรกเลย
แล้วยังโมโหเสียงไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราพี่หลอกพี่หลอก
ว่าสิปลุก เออว่าสิปลุกผัดคือว่าก็นอนโอ๊ยกำลังโกนอยู่
เออ
แต่ว่าหรือว่าเราคำหลาเราอัดเพลงแล้วเราตื่นเต้นคือเพิ่นก็คิดว่าหรือว่าเจ้าน่ะอ่าเมื่อย
เออ
เมื่อยที่แบบว่า อันอัดเพลงมันแล้วไวหรือว่าดีใจของหวานเนี่ยเต้นอยู่เบิดมื้อก็บ่น่าจะโกนติว่ะก็พังเบิ่งต้องทะลุห้องแน่นอน
เดี๋ยวฉันเลยแบบเสียงผู้ใดแต่ตอนนี้พี่หลอกแล้วแล้วข่อยว่า
เออในห้องน่ะต้องมีอาถรรพ์แหละประมาณสิบสอง สิบสองโมงเรานอนสิบสองโมงเนาะ
อันนี้อันนี้ใช่ไหมที่เราเข้าใช่ไหมมาแรก
ประมาณบ่ายโมงปลายๆนี่
แม่นบ่บอลห้าสิมามื้อแรงบ่
แมนแมนไม่มีเสาเสาไฟอยู่นี่ล่ะ
โอ้มีเสาไฟอยู่นี่เนาะบอลเฮามามื้อใด
สิบสองโมงเรานอนน่ะต้องประมาณบ่ายโมงปลายหรือสองโมงนี่
เห็นเขาตั้งเวที
ทะลุห้องเลย
ไม่ใช่เวทีตั้งแรงใช่ใหญ่บ่
มองเห็นใช่ไหม
ก็
ใช่ใช่ใช่
ดูในเพจ
อ๋ออ๋อ
โอ้ย
แถวๆนี้แหละเนาะมันมีเสาเสาไฟ
อันนี้ จะไปเห็นแต่ผู้ผู้เข้าบ้านของแท้
งานใหญ่มาก งานใหญ่มาก
สิได้เห็นบ่บัดนี้
เอาแบบไกลๆเลยบอ
เอาแบบ feel แบบเออห้านบอลเฮาไปเมื่อคืนนี่บ่มันบ่แม่นกาแฟบ่
มันเป็นแต่แต่แต่มันซีมีอยู่
สั่งพี่ธวัชชัยนี่กินข้าวต้มกับต้มผู้เดียวมาสั่ง
ห่านเมื่อคืนนี้มันเขาเปิดช่วงเวลากลางคืนเนาะ
อ๋อเปิดเปิดคือ
ก็ ก็เปิดช่วงแรกติ
ลองลองลอง search มันดูพี่ลองลอง search มันดู
พี่ธวัชชัยหาเนี่ยพี่
ว่าภาคไหน
แม่นแม่นบัดวิวได้งามดิ
เนี่ยดูมามาดูมามาบานเท่าเมื่อ
เขายังว่าบุญส่งเลย
พี่หลอกคุณส่งห้องเพลงปลอบใจเรากัน
เสียงกบเสียงไก่อะพี่
เสียงไก่เออเสียงไก่หรือว่าเพิ่นบอกเลขไก่ว่าคุณจักหนึ่งสองสองแปดหกแปด
โอ้โอดวงจำปามาลากินหอม ให้ได้ดมดมบ่ยอมจากลา น้องนี่ยังจำคำอายอ่อนลงใต้ลมบุพา ทุกถ้อยสัญญา ที่อายสัญญา ยังจำฝังใจ เขาเจ้าสิมาขาเขาอยู่ป่าอ้อยบ่ โอ้ อะไรหายไปหลับลา บ่อวยโง่มาหาสาวฝั่งซ้าย งานบุญธาตุหลวงกำแพงนครไหว้บอนกับไผ คงจำบ่ได้ เว่าไปเลยเลยเอ่ยมา ลอยลอย หางจอยมิดจ้าเดิ แม่นติดขาดเรื่องใด เหลือผู้สาวไทยเป็นสิหัวใจมาตัวให้น้องคอย อายหูบอกว่าสาวดวงจำปาน้ำตาไหลย้อย นั่งงอยยิ้มคองมองทางฝั่งไทยคือหอดอายอ้อยอ้อย โอ้ดวงจำปา มาลาฝั่งซ้าย เป็นแค่ดอกไม้ที่อายปาทิมบอย ย้อนลมนำท่วมมาสวดมาดองกินหอมดังคอย คือน้องคนคอยนั่งเหม่อใจลอยยังคอยมอยละแม่ ข้าเจ้าจะเอาห้องมาขามหกป่าอ้อยมันก็มีแต่ป่าทำไม สวัสดีนะคะพ่อพ่อแม่ พี่น้องเฝ้าซื้อบ้านซื้อปีเด้อพี่น้องสองร้อยสี่สิบเก้าคะแนนนะคะ ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองนะคะฝากน้ำกันและกันเด้อผลงานเพลงใดกะ รอสะพายพ่อพ่อแม่ทั้งเวทีนะคะ สวัสดีค่ะ อุ้ยมีผักมีมีเขานะมีภูเขาหักเขา โอ้ดวงจำปามาลากินหอม ให้ได้ดมดมไม่ยอมจากลา น้องนี้ยังจำคำอายอ่อนลงใต้ลมภูผา ทุกถ้อยสัญญา ที่อายสัญญา ยังจำฟังใจ โอ้ผู้บ่าวไทยหายไปหลับลา บ่อวยโงมา หาสาวฝั่งไทย งานบุญธาตุหลวงกำแพงนครไหว้วอนกับไผ คงจำบ่ได้เว้าไปเลยเลยเอ่ยมา ลอยลอย หายจอยมีเจอเธอ แม่ติดขาดเรื่องใด เหลือผู้สาวไทยเป็นสิ่งหัวใจมาตัวให้น้องคอย อายหูบอกว่าสาวดวงจำปาน้ำตาไหลย้อ ย นั่งงอยหิมคองมองทางฝั่งไทยคือขอดอายอ้อยอ้อย โอ้ดวงจำปา มาลาฝั่งซ้าย เป็นแค่ดอกไม้ที่อายฟังทิมปอย ย้อนลมนำหัว มาสวนประดองกลิ่นหอมดังหอย คือน้องคนหอยนั่งมือใจลอยยังคอยมอยละแม่เนย ขอบคุณกำลังใจจากพ่อพ่อแม่แม่หลายๆเด้อค่ะลากาสิพยายาม ฝึกฝนให้เต็มที่พยายามพัฒนาตัวเองถือคำสอนครูบาอาจารย์ที่เพิ่นบอกสอนนะคะพี่น้องขอบคุณกำลังใจหลายๆเด้ออายหน่อยนิดเด้อ แม่นติดขาดเรื่องใด เลิกผู้สาวไทยเขียนสิ่งหัวใจมาตัวให้น้องคอย อายหูบอกว่า สาวดวงจำปาน้ำตาไหลย้อย นั่งลอยหิมห้อง มองทางฝั่งไทยคือทอดอายอ้อยอ้อย โอ้ดวงจำปา มาลาฝั่งซ้าย เป็นแค่ดอกไม้ที่ไอ้ฟ้าทิมปอย ย้อนลมน้ำทวนมาสวนมาดองกลิ่นหอมดังหอย คือน้องคนคอยนั่งมือใจลอยยังคอยมองละแม่ ขอบคุณโอกาสจากคุณยานกน้อยนะคะแฟนคลับแฟนเพลงเสียงอีสานพ่อพ่อแม่แม่สุขุมสุขคนหลายๆเด้อค่ะ ขอบคุณกำลังใจจากพ่อพ่อแม่สุขุมสุขคนพี่น้องแฟนคลับแฟนเพลงทั่วโลกและก็ทั่วประเทศ ขอบคุณกำลังใจนะคะ เสียงยังไม่ทันมากปานใดพี่น้อง <laughs> ยังเศร้าอยู่ เพราะว่าห้ากระตื่นเลยก็ลงมาเลย กะถือว่าเป็นการเซ็กเศร้าน้ำจิ้มน้ำจิ้มนะคะ